กดแชร์หน่อยพี่แจ้ง สูงเกินไปเวลาพูดมันไม่ได้ค่อยชัดเจน อ่ะมาชมกันต่อนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็น่าติดตามนะครับ น้องโอนะครับเด็กม หนึ่งนะครับซันแบ็กนะครับแลกข้ามกับหมีขาวรัสเซียนะครับ เจ้าสนามนะครับหมีขาวนิเซียน ขานอกนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับชิงรางวัลนะครับ สี่พัน บาทนะครับ แลกข้ามฟรี เซตแรกนี้หมีขาวรัสเซียนะครับพ่ายแพ้ไปนะฮะราคาต่อไว้เยอะนะครับ นะครับตอนนี้ เซตที่สองนะครับแก้นะครับ หมีขาวขอแก้มือนะครับ นะครับตอนนี้สกอร์ครับ เดี๋ยวฟังกรรมการขานแต้มก่อนนะครับ หมีขาวก็สไตล์นะครับเสิร์ฟไปพูดไปเบรกเกมไปนะครับต่อขานอกไปออกตัวไปนะครับ น้องโอนี่ก็ยืนงงอยู่อย่างนี้แหละครับ ศูนย์ต่อสามครับ ยกขึ้นมา ซันแบ็กหายนะครับนี่ครับ เด็กมอต้นนะครับการขึ้นซันแบ็กนี่ครับจัดระเบียบร่างกายได้ดีนะครับเซตแรกเอาชนะหมีขาวรัสเซียไปนะ นะครับ สามต่อศูนย์นะครับเซตที่สองนะครับต้นพม่าเสิร์ฟเอาลากเองแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้โหนะครับ ขอบคุณนะครับทุก user นะครับที่ติดตามรับชมนะครับทางเพจ เทพโยคัมภีร์ตะกร้อแล้วก็คัมภีร์ตะกร้อ Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับและขอบคุณเสี่ยคมร้อยเอ็ดนะครับเจ้าของฟาร์มไก่เจ้าแสนเก่งนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดตะกร้อเดิมพันนะครับ ประโยชน์นะครับยกขึ้นมาซันแบ็กนะครับไปอีกแล้วครับหมีขาวรัสเซียนะครับ พี่สมยัง เซตแรกนี่คือหมีขาวหลุดช่วงท้ายเกมนะครับ กะว่าเด็กๆนี่จะหลงเหลี่ยมนะครับ นะครับ หมีขาวเปิดไปไหนแล้วครับนี่ครับไปอีกแล้วครับ สกอร์ตัวนี้เป็นสี่ต่อหนึ่งนะครับราคานี้หมีขาวต่อทุกราคานะ ไม่ว่าจะเป็นเซตแรกแล้วก็เซตนี้นะครับ สี่ต่อศูนย์ครับ หมีขาวเปิดนะฮะพี่สมยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้ลูกนี้ครับน้องโอครับ เสียดายครับนี่ครับ ยังเด็กอยู่นะครับอนาคตนี่ครับซันแบ็กนี้ โอ้นี่อยู่แถวย่านกำนันแม้นบางบอนนะครับมากับคุณพ่อพ่ออุ้ยนะฮะ กับพ่อก็ชอบตะกร้อนะฮะ ศูนย์ต่อสี่ครับ หมีขาวนะครับพูดไปเบรกเกมไปนะครับนี่ครับ พูดไปด้วยนะฮะเด็กนี้ยืนขาตายเลยครับหนึ่งต่อสี่นะฮะแต่เซตนี้ถ้าหมีขาวชนะเท่านั้นนะครับถึงจะนะครับอาจจะมีกำไรนิดหน่อยนะแต่ถ้าโดนในเซตนี้นะครับโอ้โหราคาแข็งมากนะครับ ถือว่าประสบการณ์นะครับเจอ เซียนใหญ่นะฮะสายเดิมพันนะครับ คำพูดคำจาหรือว่าเล่ห์เหลี่ยมอาจจะเยอะนะครับ ก็พยายามให้น้องไม่ต้องตื่นนะฮะยกขึ้นมาสั้นแบ็คไม่ข้ามแล้วนะครับตอนนี้ฮะ สองต่อสี่ครับ นะครับ สองต่อสี่ครับ ต้นพม่าครับ ยกขึ้นมาสั้นแบ็คออกนะครับ เริ่มหมดแรงหรือเปล่านะฮะน้องโอครับ สามต่อสี่ครับ เซตแรกนี้โดนเยอะนะครับ ขอแก้อย่างเดียวนะครับหมีขาวรัสเซียครับ โดนหมีขาวเกี่ยวนะครับ สี่เท่าตีเสมอครับ ก็ไม่แน่นะครับต้องดูกันยาวๆนะฮะสไลด์ซีที่ติดตามตอนนี้นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ นะครับ สี่เท่าครับ เอาหมีขาวยังไงครับเอาไปแล้วครับ เซตแรกนี่หมีขาวก็เหมือนจะมานะครับ แต่ช่วงท้ายเกมนี่ก็โดนนะครับซันแบ็ก เด็กเกี่ยวบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะหลุดไปเลยครับ โอ้ต้นพม่านะครับ ต้นน่าจะโยงหลังไปนะครับนะครับ สี่เท่าครับตีเสมอ เสิร์ฟมาที่เด็กอีกแล้วนะครับ ยกขึ้นมาซันแบ็กหายนะครับนี่ครับ เจ็บหรือเปล่าครับ น้องก็ไม่อยากให้น้องไม่อยากแก้เซตสองนะครับเพราะว่าน้องเหนื่อยนะครับ สไตล์หมีขาวก็ต้องตามทุนนะครับสปิริตนะครับคุณพ่อให้แก้เลยครับ ไกลแล้วครับ นี่ครับได้แต้มห้าต่อสี่ครับ ห้าต่อสี่ครับ โอ้ลูกนี้ครับสี่ต่อห้าครับ สวัสดีครับนะครับทักทาย เอฟ ซี นะครับคุณปรีชานะครับ กาญจนาสมบัตินะครับแล้วก็จกภาษาอังกฤษนะครับ สี่ต่อห้าครับ ไม่ข้ามนะครับ แลกข้ามกับน้องถ้าแลกข้ามหลังเท้านี่เทพไม่สู้ครับ ถ้าตัวยกเท่ากันนี้ไม่ไหวนะน้องซันแบ็ก ผมไม่ถนัดหลังเท้าครับ โดนเกี่ยวครับ ต้นพม่ายกขึ้นมาโอ้ลูกนี้ฮะ นะครับขอบคุณนะครับสองร้อยสี่สิบสี่ user นะครับ ถือว่าลูก สกอร์ตัวนี้สี่ต่อห้าครับ ออกนะครับลูกนี้ครับ เซตนี้หมีขาวต้องชนะเท่านั้นนะครับเพราะว่าหลายราคาเหลือเกินนะครับ นี่ครับหมีขาวขอลองสามสองตอนนี้ครับกลายเป็นรองแล้วนะครับตอนนี้ เกมสิบนะครับเซตนี้ครับห้าต่อสี่ครับ หมีขาวยังไงครับพี่สม สายตาครับ โอ้โห สี่ต่อห้าห้าต่อสี่ครับ สวัสดีพี่หนุ่มนะครับช่างแอร์ในตำนานนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาทำใจนะครับพี่หนุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็ สภาพจิตใจไม่ดีนะครับเทพโยนะครับ กำลัง broken heart นะครับ heart ไม่ได้ heart เลยกลายจาก heart เลยแหละตอนนี้ฮะกระอักกระอักนะครับ ก็พยายามเปิดนะครับ ถ้าเปิดลูกเสิร์ฟได้หนูก็ได้แลกแล้วเซตแรกที่ที่เราชนะมาก็เพราะว่าลูก ลูกยื้อนี่แหละลูกเปิดถ้าเปิดได้ก็ได้แลกกับหมีขาวแล้ว ครับตอนนี้สกอร์ครับสี่ต่อห้านะครับเกมสิบนะครับเซตนี้ สี่ต่อห้าครับ โอ้ลูกนี้นะไม่ได้ครับตีเสมอห้าเท่านะครับ สวัสดีป๊อปคอนนะครับสวัสดีครับ ห้าเท่านะครับเกมสิบนะครับเซตที่สอง เซตแรกก็หมีขาวแพ้นะครับ นะ ยกขึ้นมาตีหัวถูก ฟาวนะครับลูกนี้หกต่อห้าครับ ไม่ไม่เป็นไรหนู เอาใหม่นะฮะไม่อยากหนูไม่อยากเล่นเซตสองนะเพราะว่า คุยกันว่าเซตเดียวนะ พอแก้หน่อยนะครับหนูก็ <laughs> ไม่อยากเล่นต่อนะ อย่าร้องไห้เด้อ ค่อยๆหนูค่อยๆช้าๆอ่า เจ็บนะครับลงมาแต่ละทีเจ็บนะครับ โอ้หมีขาวนะครับ ขอบคุณนะครับทุก user นะครับที่ติดตามรับชมนะครับและขอบคุณเสี่ยคมร้อยเอ็ดนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดนะครับ เจ้าของฟาร์มไก่เจ้าแสนเก่งนะครับ ซุ้มตรากอเพชรนะครับฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสารปรับสภาพดินนะครับจำหน่ายทั้งไทยและลาวนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องนะครับ ในสปปลาวนะครับชาวเกษตรกรนะครับก็ติดต่อที่เบอร์ใต้ โพสต์นะครับ วันนี้ไม่ไม่อยากลงสนามนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับไม่ค่อยอยากลงสนามนะ เพราะว่า ไม่มีแรงที่จะรับลูกเลยนะครับเอาตรงๆนะครับว่าใจไม่ได้นะครับช่วงนี้ จนกว่าแผลใจจะหายนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ สกอร์ห้าต่อหกครับเอาอย่างนี้นะซ้ายหมีขาวรัสเซียครับ ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้เห็นเห็นเลยครับ ลูกปาดต้นถ้าถ้าห่างเน็ตเนี่ยมันปาดมาหน้าหน้าซ้าย ขอบคุณนะครับตอนนี้สกอร์หกต่อห้านะครับเกมสิบนะครับเซตที่สองนะครับหมีขาวขอแก้มือ คนนี้ก็หลายพันอยู่นะครับขานอกนะฮะ เปิดให้ได้ ยกขึ้นมาน้องโดดนะฮะไปแล้วครับ จอจอนะครับ ไม่เป็นไรหนูเดี๋ยวเดี๋ยวก็เกมแล้วไม่เป็นไรให้เขาแก้ไม่ไม่เป็นไร นี่คุณพ่อครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับพูดถึงในเหลี่ยม เดิมพันนะครับเพราะว่าหมีขาวลุยลูกเสิร์ฟก็ไม่ธรรมดานะ กว่าจะเปิดลูกเสิร์ฟได้นี่ไม่ไม่ง่ายนะครับเวทหมีขาวนี้เสิร์ฟแปรก็ถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับหมีขาวรัสเซียครับ หกต่อห้าครับ เซตแรกนี้ซันแบ็กดีมากนะเซตนี้ drop ไปเลยครับ ดูครับยกขึ้นมา ไม้นะครับหมีขาวรัสเซียครับ สวัสดีน้องเตยซัมติงนะครับ คู่นี้ สี่พัน บาทนะครับ ฝั่งละ สองพัน นะครับ ขานอกก็ ประมาณ สองพัน สามพัน นี่แหละครับประมาณนี้พอหมีขาวต่อเยอะนะครับ เซตแรกก็ต่อประมาณนี้นะครับแต่หลุดช่วงท้ายเกมแล้วก็ไม่ยอม ขอแก้ให้ได้นะเด็กก็ต้องแก้เหมือนกันเดิมนะครับ น้องโอนี่มหนึ่งนะครับ ตัดนะขวานะวิสมเปิดทีเดียวครับยกขึ้นมาห่างเน็ตครับ โอ้โดนเกี่ยวนะครับโอ้ลูกนี้ครับ ไม่ได้แต้มนะไม่เป็นไรน้องโอเอาเอาใหม่หนูเอาใหม่ ที่รับชมทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ก็อย่าลืมกด follow นะครับหรือกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะ ต้นพม่าครับ ยกขึ้นมา ซันแบ็กนะหมีขาวไปอีกแล้วหลุดอีกแล้วครับ ตอนนี้แต้มไม่ได้ห่างนะครับเกมสิบตอนนี้สกอร์ ห้าต่อหกนะครับใครที่รับชมอยู่ตอนนี้คนละหนึ่งแชร์นะครับจัดไปนะเราจะเจอกันในเพจเทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับไม่ได้ผ่าน Facebook แล้วนะครับอันนี้แจ้ง เอฟ ซี นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคู่นะครับถ้าจะรู้ผลนะครับอยากรู้ผลนี่ก็ต้องเอา นะครับอยากรู้ผลนะครับต้องกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ นะครับเฟซนี้ก็จะรองรับนะฮะเป็น private ไปแล้วนะครับเรื่องเป็นส่วนตัวไปแล้วนะฮะ สกอร์ครับตอนนี้หกต่อห้าครับ หมีขาวได้เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เห็นเห็นนะครับเจ็ดต่อห้าครับหลุดนะครับเจ้าต้นนะครับ ระยองชัดเจนนะลูกเสิร์ฟดีนะครับ อยากไปกินเบียร์ กับพี่โดอยู่นะฮะเตยนะครับ บอกบอกบอกพี่โดหน่อยว่าเลี้ยงเบียร์เทพโยครึ่งลังนะฮะแต่ขอขวดเดียวพอไม่ต้องกินเยอะนะ ซื้อมาก็พี่โดกินเองเหมือนเดิมอะนะครับน้องเปิดนะครับยกขึ้นมาซันแบ็กนะครับหมีขาวไปอีกแล้วครับ นะครับตอนนี้ห้าต่อเจ็ดนะครับเกมสิบนะครับหมีขาวไม่ไหวนะขอขอเกมสิบนะฮะรวบรัดตัดตอนนะครับหมีขาวบอก เอาอีกแล้วครับ ยกขึ้นมาหน้า โดนเกี่ยวนะครับต้นพม่า โอ้ลูกนี้ครับอ๋อครับ เขาใหญ่ชัดเจนนะครับขอบคุณนะฮะ user ท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดแชร์นะครับกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับจะ พบกันที่เพจนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ ทุกคลิปนะฮะหรือว่าทุกคู่นะครับสายเดิมพันนะครับเกี่ยวกับตะกร้อนี่ก็จะไลฟ์สดผ่านเพจเท่านั้นนะครับ เจ็ดต่อห้าครับ เสริมมาที่น้องอีกแล้วครับเปิดนะครับ โอ้ยกขึ้นมาซันแบ็กอีกครับหมีขาวหลุดโอ้ลูกนี้ครับได้แต้มนะครับ น่าจะหมดแรงนะครับมหนึ่งครับไม่เป็นไรหนูเอาไหมไม่เป็นไร เอ่อพี่แจ้ เซตแรกพี่แจ้ถ่ายปะ สกอร์ตอนนี้แปดต่อห้าครับ นะครับยกขึ้นมาซันแบ็กนะครับนี่ครับ เซตแรกมีขาวโดนเยอะนะครับหลายพันนะฮะ นะครับเพราะว่าราคาแข็งมาก ห้าต่อแปดครับ นะครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวแล้วครับน้องโอห่างเน็ตครับ หมีขาวเกี่ยวนะครับ ซ้ายแน่นอนนะครับนี่ครับ ถ้าถ้าลูกห่างเน็ตต้นซ้ายแน่ๆเลย นะเซตแรกก็ นะครับ ดูเดือดนะครับอันนี้เซตที่สอง สกอร์ตอนนี้แปดต่อห้านะครับหมีขาวกำลังจะ เข้าวินนะในเซตที่สอง นะครับ แปดต่อห้าครับ ออกนะครับลูกนี้ฮะ ไม่เป็นไรโอ สู้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็เก็บแล้ว ถ้าแพ้ก็ออกคนละเซตแค่นั้นแหละ นะ ถ้าแพ้ก็ออกคนละเซตหนูเริ่มเจ็บเจ็บแขนเจ็บข้อเท้านะเพราะว่าน้องซันแบ็กลงมาแต่ละทีนะครับ แขนยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ กล้ามเนื้อยังไม่มีครับ ห้าต่อแปดครับ เอานะครับพี่สมสวนเบนห่างเน็ตนะครับ ออกนะครับนี่ครับหกต่อแปดอีกแล้วครับ ถ้าลูกห่างเน็ตนี้สังเกตหมีขาวปาดนะครับไม่มาน้องโอแน่นอนนะครับต้นพม่าแล้วก็ช่องกลางซ้ายนะครับ หกต่อแปดเอาพี่สมอีกแล้วครับ ยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ครับ เจอเหลี่ยมหมีขาวนี่ก็ลูกเสิร์ฟไม่ได้เปิดง่ายๆนะผมบอกเลยนะครับว่าหมีขาวนี่ดีนะครับ เสิร์ฟแปรนี่ครับไม่มีพื้นเลยนี่ก็เด็กๆก็หลุดเหมือนกันนะครับ มานะครับ หมีขาวจะออกตัวสามร้อยนะครับให้ให้ฝั่งนี้ต่อสามหนึ่งนะฮะ ก็ไม่รู้จะเอาราคาไหนบ้างล่ะครับ ก็เหมือนนะครับเสริมกระดูกนะครับสำหรับน้องโอนะครับก่อนที่จะเข้ามาในสายเถื่อนสายเดิมพันนี่ก็ ประสบการณ์ก็ต้อง เรียนรู้จากรุ่นพี่ๆนี่แหละครับ นะครับนี่ครับ เขาก็ จิตวิทยาเยอะนะครับ เสิร์ฟไปขู่ไปนะฮะเปิดได้เปิดเลยนะฮะหมีขาวบอกนะเสิร์ฟให้ตายเลย <laughs> ขู่ ขู่เด็กเนี่ยหมีขาวสไตล์ น้องโอเปิดนะครับ ยกขึ้นมาตีหัวนะฮะ ห่างเน็ตนะครับซ้ายแน่ๆครับโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ ยกขึ้นมาซันแบ็กไปแล้วครับหมีขาวครับ อ๋อ นี่ครับต้นบอกว่าจะเตะมาบ่อยนะโดนเกี่ยวนะครับก็คือพยายามกระตุ้นนะครับ <laughs> หน้าซ้ายนะครับยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้น้องโอนะครับต่อหน้าต่อตาครับ ขอบคุณนะครับสี่ร้อย user นะครับที่รับชมคัมภีร์ตะกร้อ นะครับแปดต่อหก หมีขาวได้เสิร์ฟนะเกมสิบนะครับ นี่ครับขู่ด้วยนะฮะก่อนเสิร์ฟ น้องเปิดไม่ได้นะปล่อยลูกนี้ฮะยกขึ้นมาซันแบ็กครับนี่ครับ หมีขาวก็ ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันนะครับ พยายามเรียนรู้นะครับนะครับก็ต้องเรียนรู้นะครับ เด็กมหนึ่งนี่แลกข้ามกับหมีขาวนี่ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับลูกเสิร์ฟหมีขาวนี่ดีครับเอาลูกนี้ครับไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันนะครับ พี่สมสวนเบนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นตัวชงที่คู่ใจกับเจ๊นางเลยแหละครับ รู้ใจนะฮะรู้ใจหมายถึงการเล่นนะครับ work ทีเดียวครับ แล้วก็จะปอนสวนเบนนะครับ นะครับน้องยกขึ้นมาซันแบ็กนะฮะนี่ครับหายเหมือนกันครับ นะครับ เซตนี้นะครับแพ้ชนะก็ถือว่าถ้าฝั่งนี้ชนะก็สองเซตรวดนะฮะถ้าแพ้ก็คนละเซตนะครับ โยงหลังครับไม่ออกนะฮะลูกนี้ฮะ ส่งเสียงโอ้ลูกนี้หลายรอบแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับสี่ร้อยกว่า user นะครับที่รับชมนะจบจากคู่นี้นะครับก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะครับกับพี่แจ้พี่แจ้เลี้ยงครับ ถูกหวยสี่หมื่นนะครับเลี้ยงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เป็นสไตล์ครับ นะครับน้องโอ ยกขึ้นมาซันแบ็กหายอีกครับยังไงครับพี่สมมองไม่เห็นครับ โอ้โห เปิดไม่ได้นะครับน้องโอนึกว่าพี่สมเอามาไม่ได้ครับ นี่ครับเก้า ต่อหกแล้วนะครับตอนนี้สิบลองร้อยหนึ่งนะหมีขาวนะจะออกตัวกินสิบด้วยนะฮะ ต้องเรียนรู้นะครับเหลี่ยมนี้ครับหมีขาวเท่านั้นนะครับ นี่ครับสิบเอาไปสองร้อยหมีขาวบอก เกมนะครับนี่ครับ ออกคนละเซตนะครับน้องโอนะฮะนี่ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมเทพโยนะครับแล้วก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะครับในการไลฟ์สดตะกร้อเดิมพันนะครับเสียคมร้อยเอ็ดนะครับเจ้าของฟาร์มไก่เจ้าแสนเก่งนะครับ นะครับซุ้มตรากอเพชรนะครับฟาร์มร้อยเอ็ดแล้วก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสารปรับสภาพดินนะครับ จำหน่ายทั้งไทยและสปปลาวสนใจติดต่อได้นะครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับที่ประเทศลาวนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ